กราบนะโมสามจบ ใช่ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิกาสะ
อิกาสะ
อัจโย
โย
โนพันเต
โนพันเต
อัจจคมา
อัจจะคมา
ยะถาภาเร
ยะถาภาเล
ยะถามุนละเห
ยะ
ยะถามุนละเห
ถามุญยะเห
ยะถาอกุสเล
ยะถาอากุสเล
เยมะยัง เยมะยังกะลัมหา
เยมะยัง กลัมหา
เอวังพันเต
เอวังพันเต
มะยัง
มะยัง
โน
โน
ปฏิคันหะทะ
ปะติคันหัตถะ
ปฏิคันหะทะ อายติง
อายติง
สังวรายามิ
สังวรยามิ
วันทามิพุทธัง
วันทามิพุทธัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ธรรมะเมภันเต
ธัมมะเมปันเต
วันทามิธัมมัง
วันทามิธัมมัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ธรรมะเมภันเต
ธัมมะเมปันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ธรรมะเมภันเต
เมปันเต
วันทามิ
วันทามิ
มาตาปิตุคุณัง
มาตาปิตุคุณัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ธรรมะเมภันเต
ธัมมะเมปันเต
วันทามิ
วันทามิ
ครูอุปัชฌายะ
ครูอุปัชฌายะ
อาจาริยคุณัง
อาจาริยคุณัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ธรรมะเมภันเต
ธัมมะเมปันเต
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ทุกๆการกระทำ
ทุกๆการกระทำ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ชื่ออะไร
นายสุภาพ ทองเวียง
ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยเจตนา
ด้วยเจตนา
หรือไม่เจตนาก็ดี
หรือไม่เจตนาก็ดี
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ด้วยการดูหมิ่นเหยียดหยาม
โดยการดูหมิ่นเหยียดหยาม
ลบหลู่ดูถูก
ลบหลู่ดูถูก
จาบจ้วงล่วงเกิน
จาบจ้วงล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
อันมีพระพุทธเจ้า
อันมีพระพุทธเจ้า
และพระพุทธรูป
และพระพุทธรูป
ต่อพระธรรมคำสั่งสอน
ต่อพระธรรมคำสั่งสอน
และหนังสือธรรมะ
และหนังสือธรรมะ
ต่อพระสงฆ์
ต่อพระสงฆ์
ผู้ประพฤติดี
ผู้ประพฤติดี
ปฏิบัติตรงทั้งหลาย
ปฏิบัติตรงทั้งหลาย
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ผู้ให้กำเนิด
ผู้ให้กำเนิด
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และ บุคคลทั่วไป
และบุคคลทั่วไป
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และบุคคลทั้งหลาย
และบุคคลทั้งหลาย
ที่ให้ความรู้
ที่ให้ความรู้
อุปถัมภ์ค้ำชู
อุปถัมภ์ค้ำชู
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
เลี้ยงดูรักษาก็ดี
ต่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ต่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ที่ให้ความรู้
ที่ให้ความรู้
ในทุกวิชาความรู้ก็ดี
ในทุกวิชาความรู้ก็ดี
ต่อเทพเทวดา
ต่อเทพเทวดา
ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ทั้งปวงก็ดี
ทั้งปวงก็ดี
อีกทั้งศัตรูหมู่มาร
อีกทั้งศัตรูหมู่มาร
ผู้จองผลาญพยาบาท
ผู้จองผลาญพยาบาท
ผู้อาฆาตจองเวร
ผู้อาฆาตจองเวร
และอีกทั้ง
และอีกทั้ง
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เคยให้คุณ
ที่เคยให้คุณ
ให้คุณเป็นอาหาร ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดประทาน
โปรดประทาน
อภัยโทษ
อภัยโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ละเว้นโทษ
ละเว้นโทษ
งดเว้นโทษ
งดเว้นโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เวลานี้
เวลานี้
ชาตินี้
ชาตินี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ไม่เคยติดสินบน
ไม่เคยติดสินบน
ต่อมนุษย์
ต่อมนุษย์
หรือเทพใดก็ตาม
ใดก็ตาม
ข้าพเจ้าขอถอน
ข้าพเจ้าขอถอน
ซึ่งการติดสินบนนั้นๆ
ซึ่งการติดสินบนนั้น
ถ้าหากข้าพเจ้า
ถ้าหากข้าพเจ้า
ได้เคยสาปแช่งสาบาน
เคยสาปแช่งสาบาน
ผูกจิตวิญญาณ
ผูกจิตวิญญาณ
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ด้วยมนต์ดำคุณไสย
ต่อจิตวิญญาณใดๆ ก็ตาม
ต่อจิตวิญญาณใดๆ ก็ตาม
ข้าพเจ้าขอถอน
ข้าพเจ้าขอถอน
ซึ่งการสาปแช่งนั้นๆ
ซึ่งการสาปแช่งนั้นๆ